ข้อ 21 นะครับ เป็นเรื่องการให้เหตุผลเกี่ยวกับวงกลมนะครับ ให้มุมกเท่ากับ 30 นะครับ เราก็ถามหามุมขคงอยู่ตรงไหนขคงขคงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มุมนี้ 30 นะครับ สังเกตสามเหลี่ยมกขงกขงอันนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมที่มีด้านนี้เท่ากันนะครับตึ๊บด้านนี้เท่ากันสองด้านเหตุผลก็เพราะว่าเป็นรัศมีของสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วพอได้ว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นหน้าจั่ว มุมนี้30มุมนี้ก็ต้องเป็น30ด้วยเหมือนกัน ชึบ30นะครับ ต่อไป มุมกงคอตรงนี้นะครับเป็นมุมฉากเหตุผลก็เพราะว่า เป็นมุมในครึ่งวงกลมนะครับ มุมในครึ่งวงกลมทั้งหมดทุกมุมนะครับเป็นมุมฉากเสมอ ตรงนี้ไปแล้ว30เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลือ60นะครับ โอเค ได้ตรงนี้60แล้วมาดูสามเหลี่ยมนี้บ้างนะครับสามเหลี่ยมด้านขวานี้ ขอคองอ ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกันเพราะว่า มีรัศมีเท่ากันนะครับตรงนี้เท่ากับตรงนี้ เท่ากันเพราะฉะนั้นมุมที่ฐานก็เท่ากันตรงนี้60ตรงนี้ก็60นะครับ60เหมือนกัน นี่สามเหลี่ยมหน้าจั่วนี่60นี่60เราก็จะได้คำตอบนะครับมุมนี้ก็คือ60องศา ตอบข้อกอไก่ครับ